ไอ้ดอกด้วยไอ้ดอกด้วย ข้างบนแต่งไปแล้ว เหลือแต่ข้างล่าง
อ๋อแต่แบบนั้นน่ะเหรอ แต่ว่ามันก็ดูสวยนั่นแหละ
กี่วิแล้วเนี่ยสามสิบห้าสามสิบหก
เอาแบบกิ่งนี้ไว้นะแบบนี้นะเอก
ไหนไหน ก็ทำไมมันเหนียวอ่ะ เราจับเด็ดทำไมมันเหนียว
อีกเหล็กเก็บไว้ ปลายกิ่งเหนียวออก ไอ้ที่มันกระเด็นกระเด็นเอาออกเอาเลือกคือถอไว้ ช่อที่มันเป็นช่อใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อเอาช่อใหญ่ๆไว้
เออ เพราะว่าช่อใหญ่ๆมันจะ ส่งอาหารได้ดีกว่า
อืม
ไอ้ช่อไอ้ช่อเดียวช่อเดียวเอาออก เอาไปตรงครัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาออกแต่ช่อเดียวเด็ก
เออเออเออ
เพราะว่ามันส่งอาหารได้ดีกว่า เหงื่อออกเลย เล็กเกิน
เล็กเกินนี่มันคือรุ่นหลังเลยเหรอ เอามันติดอ่ะ
โอ้ยเยอะขนาดนี้ไม่ต้องเอาแล้วหลุนหลังอะเจ๊ ไม่ไหวหรอก แต่
ที่เอาไว้ ที่เอาไว้เป็นกระจุกกระจุกอันนั้นน่ะ สำหรับคนที่เขาทำแบบ เชื่อมั่นในของผลิตภัณฑ์นั้นเขาจริงๆ เขาไม่กลัวมันจะหลุดแต่นี่ไว้ไว้เป็นกลุ่มๆเป็นเสียง ว่าทำให้ออกแล้วเสียงลาลงแต่ง ขอคมดี
ไอ้แบบไซส์ของเราเราเอาไปถอยมะขาม
อันนี้ ออกตากี ก็เป็นกระชอกกระชอกกลวยใหญ่อย่างเงี้ย เล็กๆก็ออก
โลการมามาดูทำอะไรมันบอกกลางให้ลดน้ำลงมางั้น
อืม ทำการก็ถอยได้เพราะว่ามันมีผลต่อการติด
อืม
ค่ะ
เขาบอกยี่สิบนาทีก็พอมา
ไอ ถึงเวลาอีตอนดอกหอมอ่ะต้องถอยน้ำลง ทีเนี้ยเหลือประมาณยี่สิบนาที ให้ดอกมันเหี่ยวนิดนึงเพราะว่าไอ้เจ้ารุ่นแรกอ่ะมันมีน้อย
เออ เออ
เราจึงไม่ได้ถอย แต่ว่ารุ่นสองเนี่ยพอถึงเวลาดอกหอมจึงถอยน้ำ แต่เดี๋ยวไป ค่อยๆขึ้นแล้วไปเผื่อมไอ้ตอนที่ว่าเป็นลูก เป็นลูกค่อยขึ้นแล้ว
เออ
แต่ต้องต้องดูต้องดูดอกเป็นหลัก
มันกลางเลยเขาบอก กลางอะน้ำเกินมา
อืม อืม
พอถึงเวลาจริงมันปึกแล้วเนี่ย พอถึงเวลาจริงมันปืดเลยนะเนี่ย จริงทั้งแถบเนี่ยมันจะปืดติดกันหมดเลย ถามว่ามัน มันหมากหรือมันน้อยมันก็หมากดูนะตอนตอนเนี้ย มันยังไม่รู้เรื่องหรอก แต่แต่งก่อนเพราะว่า พอถึงเวลาจริงๆแล้วมันแต่ไม่ทันหรอก